สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ยุและครอบครัวตัวกลมนะคะ อยู่ที่วัดไท่ฮัวฝอกวงซันนะคะ ที่ถนนคู้บอนค่ะ ใกล้ๆบ้านนี่เองนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น เหมือน คล้ายๆวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ แต่ว่าจะเป็น สถาบันพุทธสถานนะคะ แล้วก็จะมีโรงเรียนนะคะ โรงเรียนสอนภาษาต้า ต้าจื้อ ต้าจื้อเนาะ อ่า ที่นี่นะคะจะมีสอน ภาษาจีนนะคะ จีนกลางให้กับนักเรียนนะคะ ให้กับเด็กๆหรือผู้ที่สนใจอยากจะมาศึกษาภาษาจีนนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานเลย ก็จะรับตั้งแต่เด็กสิบขวบเป็นต้นไปนะคะ จนถึง ผู้ใหญ่นะคะ อายุหกสิบกว่าก็สามารถมาเรียนได้ ถ้าใครที่อยากจะให้ลูกๆหลานๆนะคะ มาลองเรียนภาษาจีนที่นี่นะคะ ตัวเองก็มาเรียนได้ด้วยนะคะ คือผู้ปกครองก็มานั่งเรียนได้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ยุสอบถามมาแล้วนะคะ เขาจะเปิดสอนเนี่ยทุก วันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันเสาร์ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย แล้วก็วันอาทิตย์ก็มีช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ ค่าเรียนนะคะก็จะอยู่ที่เทอมหนึ่งอ่ะสามเดือนนะคะ อ่าเรียนวันละสามชั่วโมงค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ตก วันหนึ่งแค่สี่สิบบาทเองนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ กับการที่เราจะได้เปิดโลกแล้วก็เปิดการเรียนการสอนภาษาจีนแบบใหม่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ ลองมาเที่ยวที่นี่ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปนะคะ นี่จากประตูด้านหน้านะคะ ก็จะอลังการมากเลย นี่เราก็จะเห็นพระแม่กวนอิมนะคะ ปางประทานพรนะคะ ตรงนี้ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ แล้วก็สถานที่ก็จะเงียบสงบแล้วก็สะอาด อ่า ประตูทางเข้านะคะ อ่า เป็นไงครับลูก
แกะนะแกะมาเลยได้กลิ่นไม้ด้วย
ห้องกว้างมากสวย
อะไร
ได้กลิ่นไม้จริง
อืม
ไม้จันทร์
โอ้ มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมกลิ่นไม้จันทร์
กลิ่นไม้จันทร์
ข้างในนี่สวยเลยนะ
ประดับสวยมาก องค์พระพิฆเนศ สามองค์
ไปกราบสักการะก่อนนะคะ อ่า อันนี้เป็น เรียกว่าอะไรนะ
พระอยู่ไรไง
พระยุไลใช่ใช่
ก็คือพระพุทธเจ้าของทางศาสนาจีนของที่จีนเขาไง
พระยุไล สามปาง ใช่ สวยไหมคะ
สวยมากครับในนี้จะได้กลิ่นของไม้จันทร์ ซึ่งหอมมาก
ค่ะ
อันนี้องค์แกะสลัก
แกะสลักจากไม้
ไม้ไม้จันทร์
หอมสวย เดี๋ยวเราก็ร่วมกันทำบุญนะคะ บูรณะสถานที่กันนิดนึงนะคะ จะได้มี ให้สืบทอดต่อกันไปให้คนได้มา กราบไหว้บูชานะคะ โอเค ยังใหม่ๆอยู่นะคะ ที่นี่เพิ่งจะเปิดนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะยังไม่ค่อยเยอะ
น่าจะใช้เวลานานนะ
โหนานมาก
เราเดินมาทางด้านข้างนะคะของวัดนะคะ ก็จะมี องค์พระแม่กวนอิมนะคะ องค์ใหญ่ สูงตระหง่าน
มามานี่มีชื่อพระพุทธเจ้าสิบเอ็ดองค์นะ
อะไรนะครับ
มีชื่อพระพุทธเจ้าสิบเอ็ดองค์มา
ครับ
สิบเอ็ดพระองค์
ไหน
มาดูอันที่หนึ่งแล้วนะตถาคตตถาโตหรือตถาคตเป็นผู้เสด็จไปแล้วอย่างนั้น
มีความหมายว่าพระผู้เสด็จมาและเสด็จไปแล้วเหมือนกับพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆกล่าวคือทรงสอนสัจธรรมเหมือนกัน
ฝอกวงซันไท่ฮวาซื่อ
อันนี้ภาษาจีน ภาษาจีนก็คือหรูไหลสื่อเหาสื่อเฮาคุณหรือถ้าแปลภาษาไทยอีกทีก็คือคุณของพระพุทธเจ้าสิบพระนาม พระพุทธเจ้าองค์ที่สองคือองค์ก่อนหน้าคือพระ อรหันต์อรอรหันต์ อรหันต์หรืออรหังผู้เป็นพระอรหันต์ที่ห่างจากกิเลสและพ้นแห่ง พระสมยสัม
ค่ะ ในบทสวดทศหรคุณหรือคุณของพระพุทธเจ้าสิบพระนามนะคะ ในนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ารายชื่อต่างๆนะคะ จะอยู่ในบทสวดของ
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปพักอ่ะ
อ่า เนี่ยค่ะ อิติปิโสนะคะ บทที่บูชาพระพุทธนะคะ
เอาไปถวาย
ที่เป็นอิติปิโสภควานะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาภควาติ เนี่ยค่ะ สิบพระองค์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการ อ่า อ่า บูชานะคะ เคารพพระนามของพระพุทธเจ้าสิบพระนามนะคะ นี่เลย อ่า เราจะได้รู้ความหมายนะคะ ของอิติปิโส นี่ก็จะเป็นป้ายบอกทางนะคะ ว่าไปตรงไหน วิหารกลาง วิหารพระยุไลหอระฆังนะคะ แล้วก็วิหารพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมนะคะ ลงบันไดไปทางขวา ศาลาเมตตาก็ไปทางขวาเช่นกัน เดี๋ยวเราจะไปกันนะคะ โอเค อยู่ใกล้บ้านเราแค่นี้เอง เพิ่งจะสร้างเสร็จนะคะ แต่ก็จะอาจจะยังไม่เปิด สมบูรณ์ เพราะว่ายังมีคนรู้ไม่เยอะนะคะ ในช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ มากันตอนที่คนยังไม่เยอะเนี่ยดีค่ะ
มีโรงเรียนสอนภาษาต้าจือด้วยอะ
ตาจื้อ
ต้าจือ ไม่ใช่แต้จั่วแล้วทำไมเขาถึงเป็นต้า
หืมยังไงครับ
อันนี้คือรวมทำให้กวนอิมทุกปางเลยมา
ครับ โอ้โห
รอหมดเลย
อ่ะ ไปพาไปดูซิ
มีหลาย
พาไปดู อ่ะ เริ่มจาก
เขาไม่มีบอก
นี่ อ่ะ อันนี้คืออะไรนะคะ น้องซันบอกสิ คือรูปอะไร
นี่ไงพระ
พระแม่กวนอิมใช่ไหม
พระแม่กวนอิมแต่ละปางไง
เออ อ่ะ บอกในวิดีโอ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหมคะ มีแต่ละปาง
บริษัทกวนอิม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะถึงอย่างนะ
อืมไม่รู้อ่ะ
อืม
มีปลาอยู่ในตะกร้านี่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินนะลูก เราคิดว่านะ
อันนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะมะ
เออใช่น้องกันรู้ได้ไงเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้การเรียนจะมีหนังสือ
มีหนังสือ
อ่า
หินสวยอ่ะแกะสลักสวยมากเลย
อันนี้ทางธรรม อันนี้น่าจะเรื่องของการ ศึกษาหาความรู้เหมือนกัน
ไม่มีหลายปางมากเลยดู
มีหลายปางมาก จริงๆน่าจะเยอะกว่านี้นะจริงๆแล้ว
อันนี้เกี่ยวกับข้าวมังไห่นาหรือเปล่าหมาเห็นถือข้าว
เออน่าจะใช่เกี่ยวกับเรื่องทำมาหากินเหมือนกันเนาะเกี่ยวกับชาวนาเกี่ยวกับเหมือนเกษตรกรอ่ะ
อันนี้เหมือนเดิมใช่ไหมมะ อันนี้เท่าเดิม อันนี้องค์เดิมอยู่แล้ว
ใช่ใช่น่าจะทำการเกษตรอะไรเงี้ย
อันนี้องค์เดิม
ถือข้าว อ่า
อ๋อตึกนี้เป็นตึกของพระแม่เลยตัวตรงเลยไม่ใช่เป็น
อ่า
นกเกาะมันมานก กระจอก นี่จากการ นั่ง นิ่ง นิ่ง
นี่มาการนั่งสมาธิเจ๊พร้อมบอกนิ่ง
อันนี้ขัดสมาธิเพชร
ใช่ไงที่ให้นิ่งยังไงให้นิ่งให้กลายเป็นหินอะ
นั่ง ที่แบบว่านั่งสมาธิแล้วจิตสงบไงนิ่งจนนกมาเกาะประมาณนั้น
ดึงเม็ดม้ามาอีกแล้ว ดึงเม็ดม้ามาอีกแล้วอ่ะถวาย
ดีนะ อย่าโอ้ พระแม่หลายปางมากเลย และอันนี้ปางที่เรารู้ๆกันอยู่ประจำวันเนี่ย เนี่ยเราก็มีที่บ้านนะ
นี่เป็นการเทน้ำเหรอ
เทน้ำก็องค์ใหญ่เลยไงลูก
นี่ไงเทน้ำองค์ใหญ่นี่ไง
เทน้ำนี่ก็คือประทานพรลูก
องค์ใหญ่เลย
แต่ไม่มีปางให้บุตรนะ
ไม่มีอ่ะ
อืม
หรือว่ามีแต่เราไม่รู้ พอดูอะไร
เบาๆ เข้ามาห้ามเสียงดัง
เย็นดีชอบสวยเลย
ปางประธานบุตรนะคะนี่อุ้มเด็กอยู่นี่ใครอยากได้ลูกมาขอพรที่นี่นะคะปางประธานบุตร
เฮ้ยนี่ปางประธานบุตรเนี่ย
ไอ้ที่มาม่าของน้องซันหรือเปล่า
อ่า
ใช่ใช
โฆษณา
่ ถ้าใครอยากได้บุตรนะคะก็มาที่นี่เลยนะคะมาขอพรกับพระแม่ปางประธานบุตรค่ะน้องซันก็ได้จากปางประธานบุตรนี่แหละค่ะแต่ว่าขอที่มาเก๊า
ประชาสัมพันธ์ให้ให้คนเข้ามาถวายปาง
แต่ว่าไม่มีปาง
มีปลาสมปรารถนาด้วยมะ
คนนี้ คนนี้ได้มาจากมาเก๊า
มะ
ครับ
ปางนี้ปางสมปรารถนาก็คือขออะไรก็ได้เลยมะ
ครับ อ๋อนี่ปางสมปรารถนานะคะ
ขออะไรก็ได้เลยอยากได้เงินเงินก็เข้ามะ
คร
สัมปรารถ
บ สมปรารถนาอ่ะลองดูสิ
ปางประทานทรัพย์คือให้เงินให้ทอง
อ่ะปางประธานทรัพย์จะเป็นอย่างนี้ถือก้อนเงิน
ให้เงินให้ทอง มีปางประทาน
ถ้าเราอยากขออะไรพระแม่นะคะขอได้เลยนะคะเพราะพระแม่กวนอิมเนี่ยสามารถที่จะประทานให้เราได้นะคะแต่
อันนี้ประทานทอง ประทานทอง
อ่าโอเคโอเคโอเค
อันนี้ประทาน พร
อันนี้ปางประทานพร ปางประทานพรให้พรนะคะนี่ถือ
ถือขวดน้ำแล้วก็ไอเนี่ยต้นไผ่
แล้วก็ ต้นไผ่
ต้นไผ่
ไผ่กวนอิมเนี่ยนะ สวยสวย ดูสิรอบๆ
รอบเลย เราขึ้นไปไม่ได้เหรอแล้วนี่คืออะไร
เป็นไง
ฝุ่นไม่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 อันนี้เขาทำไม่เสร็จ
อ๋อยังยัง ยังทำไม่เสร็จหรอก กราบไปยังกราบพระแม่ยัง นี่คือบ่อปลานะคะจะมีดอกบัวสวยงามมาก
นี่เดี๋ยวก็ไปถ่ายประตูด้านหน้าสวยไหนศาลา
นี่มาถ่ายตรงนี้ดีกว่าศาลานี้เร็ว มาถ่ายตรงศาลาเร็ว
ม้ามีปลาคาร์ฟด้วยม้า
อืม
ฮะเจ๊เจ๊ลงมาหน่อยเจ๊เขาถ่ายรูปอยู่ ภาพนี้สวยมาก โอ้ย อันเนี้ยลูกเหรอ เนาะ
มาหนึ่งร้อยตน
โอ้โห เต็มเลยอ่ะ
สวยถ่ายรูปตรงนี้สวย
โอ้ขึ้นไปเล่นหัวทันเลย
ถ่ายรูปได้สวยลูก อ่าแล้วเราก็จะเข้ามาสู่นี่เลยค่ะสถานที่เนาะเป็นอย่างนี้เลย แล้ววันนี้นะคะ พี่ยุและ ครอบครัวตัวกลมนะคะก็ขอจบคลิปในการพาชมนะคะพุทธสถานที่วัดไท่ฮัวฝอกวงซันนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ที่คู้บอนนะครับ
ที่คู้บอนค่ะถ้าใครอยากจะมาเที่ยวที่สถานที่คล้ายๆกับไปเมืองจีนนะคะก็ขอแนะนำที่นี่เลยนะคะ
บอล
สวยและสงบมากครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
กว้างมาก
อย่าลืมกดไลค์
กว้างมากเลยเนาะอ่า
กด subscribe ให้ Happy Mom แล้วก็แซัน Channel เลย
โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย